ทุกคนเราอยู่ที่ร้านป้าเอียดแกงใต้เมืองร้อยเกาะทุกคนน้ำขนมจีนเขาอร่อยมาก เดี๋ยวเรามากินแกงกันเนาะแกงใต้แท้ๆเลยทุกคนจ๋า นะฮะ จะมีไรเดอร์เข้าตลอดนะฮะทุกคนเนี่ยบรรยากาศเส้นถนนเชียงใหม่ลำพูนค่ะทุกคนจ๋านั่งแบบสบายๆบรรยากาศกันเองมาก ทุกคนเวลาเราเจออะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแบบเนี้ยเราจะกินไม่ถูกว่าจะเริ่มอะไรก่อนดีเนาะปกติจะเริ่มชอบกินแกงเหลืองเป็นสำคัญก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวนี้เราจะขอเป็น ผัดเผ็ดใส่สตอทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ ถ่ายไปมือก็กินไปทุกคนจ๋านี่ น่าทานมากเอาป้อน อร่อยมาก เข้าปากปั๊บแบบมันไม่ทันเคี้ยวอร่อยทุกคนเพราะว่า มันหอมอะค่ะ อร่อย เคี้ยวถูกเข้าไปโดนสตอเข้าไปยิ่งแบบ อร่อยมาก อร่อย อืม อืม ทุกคนนี่เป็นกุ้งสตอทุกคนจ๋า กุ้งสตอเป็นตัวตัวทุกคน ผัดกะปินะฮะ กะปิรสมาก คน แกงใต้นี่กินกันแบบทั่วโลกได้ก็ดีเนาะจะได้รู้ถึงความอร่อยเพราะบางคนเขากินไม่เป็นไงฝรั่งเนี่ยเขาเคยไปจัดอันดับแกงไตปลาหาว่าเป็นอาหารยอดแย่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขากินไม่เป็น นะฮะแล้วก็แกงไตปลาแต่ละร้านเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่มันอร่อยเขาก็เลยไปทำกันทั่วประเทศและบางคนไม่ได้เป็นใต้แท้ไงฮะทุกคน พอใต้ไม่แท้สูตรมันก็เปลี่ยนไปแล้วขนาดใต้แท้บางคนยังกินไม่เป็นบางคนบอกว่ากินโดนหน่อไม้เขาหน่อยเขาบ่นว่าแข็งทั้งที่หน่อไม้ที่ไหนจะนุ่มอะจ๊ะ เขาบอกเขากินไม่เป็นแต่คนที่กินเป็นเนี่ยจะต้องเห็นประโยชน์ของมันเพราะมันมีความเป็นสมุนไพร มีความเป็นไตปลาแท้ๆด้วยแล้วก็มีความเป็นเนี่ยค่ะ มะเขือต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมทั้งมะเขือยาวมะเขือฟักทองอะไรล้วนแต่มีประโยชน์และกินแล้วไม่อ้วนค่ะทุกคน มันรสชาติก็จะเป็นเอกลักษณ์จะมาดัดแปลงให้เป็นแบบให้ชาวถูกใจ ชาวฝรั่งมันก็ไม่ได้เพราะฝรั่งเขากินไม่เป็นทุกคนแต่อร่อยจริงค่ะ อืม อืมหอมกะปิ อืม อร่อยมาก อืม อืม ซี่โครง ซี่โครงหมูผัดเผ็ดทุกคนจ๋า เห็นแห้งๆแบบนี้นะ มันจะเข้าเนื้อค่ะทุกคน มันอร่อยเข้าเนื้อเครื่องเทศเครื่องแกงจะเข้าเนื้อถึงลูกถึงโคนเลยค่ะ ป้อน อืม อร่อย อร่อยมาก อืม ทีนี้มาข่าวของแกงเหลืองนะฮะ แกงเหลืองมะละกอคน ดูสีสันสีสัน มะละกอกุ้งทุกคนกุ้งเป็นตัวๆเลยนะฮะอยู่เชียงใหม่เนี่ยกุ้งนี่เรียกว่า ก็มาถึงนะฮะ ดูสิสีสันทุกคนแกงเหลืองนะฮะ อร่อยมาก อืม อร่อย อร่อย อืม ทุกคนอร่อยมากแต่ละอย่างดูสิมีปลาดุกผัดยี่หร่านะจ๊ะ สะใจสะใจแต่ว่าคนที่ชอบเผ็ด นะไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าบางคนที่กินเผ็ดไม่ได้ ต้องค่อยๆฝึกนะฮะบางอย่างก็ไม่ได้เผ็ดจนรับไม่ได้ฮะแต่มันอร่อยทุกแกงจริงๆนะฮะทุกคนแกงใต้เนี่ยแล้วที่นี่ก็อร่อยมากด้วยนี่ใบยี่หร่า อืม ทุกคน แกงไตปลาเขาอร่อยมาก สุดยอดมาก สุดๆไปเลยทุกคน โยนมะเขือเข้าไป ความเป็นไตปลาแท้ๆเลยนะเนี่ย สุดยอดอ่ะป้อนทุกคน อร่อยมาก มาดูหมูหวานหมูหวานของร้านอาหารใต้เนี่ยเขาจะอร่อยแบบไม่เหมือนที่อื่นนะฮะทุกคน หมูหวาน หมูหวาน เขาจะไม่เลี่ยนค่ะ เห็นไหม อร่อยสุดๆหมูหวานไม่ธรรมดาเลยของ ร้านใต้อาหารใต้จะอร่อยหมดเลยที่นี่แบบเลิศมาก อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยอร่อยมากๆด้วย นี่จะเป็นแกงไตปลา ไตปลานี่คือป้าใส่ไตปลาจริงๆอยู่แล้วเนาะโอ้เพราะบางคนเขาไม่ใส่ เขาไม่ไปเอามาใส่เลยผมเคยแกงอ่ะผมไม่ใส่ไตปลาเลยผมใส่แต่ปลาทูลง <laughs> ปลากระป๋องลงไป
อันนี้จะมีปลาทูมีไตปลาค่ะไตปลาก็ได้
เอ ทุกคน เนี่ย บางคนถึงบอกว่าใครก็แกงอะไรได้แต่ต้องหาของแท้ของแท้เนี่ยฮะโอ้ยเห็นไหมเขาขายกันเป็นล่ำเป็นสันเป็นอันเนี้ยปลาลงปลาร้าที่เขาขายกันเนาะแต่ไตปลานี่หายากนะฮะแต่เขาขายน้ำปลาร้ากันทั่วไทยเลยนะเห็นขายทำส้มตำมันง่ายไงแต่ไตปลานี่มันไม่ได้แค่ใส่ไปอย่างเดียวแล้วมันต้องมีกรรมวิธีอะไรของเขาอีกแกงใต้จะโอ้โหเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนี่เป็นป้าเอียดอาหารใต้เมืองร้อยเกาะทุกคนอยู่ตรงนี้ฮะถนนเชียงใหม่ลำพูนรถเขียวฟ้าวิ่งไปถึงลำพูนก็นั่งรอทานอาหารตรงนี้แล้วก็เข้าเมืองได้เข้าเมืองก็ไม่ไกลนะป้าเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะไม่ไกลแล้วค่ะ
ผมยังเดินไปเลยเดินไปตลาดวโรรสไป สะพานนวรัตน์ขัวเหล็กอุ๊ยน่าทานมากเลยทุกคน หอมมาก น้ำลายไหลทุกคนจริงๆเรื่องของผักอะป้า
ค่ะ
ผักบางคนบางเจ้าเขาใส่ไม่เหมือนกันของป้านี่ใส่ ครบเลยเนาะแต่ของป้าไม่มีฟักทองใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้คนทางนี้ก็ไม่ค่อยกินฟักทองค่ะ
อ่า อ๋อเห็นไหม
ค่ะบางคนลูกค้าก็ไม่กินฟักทองก็ถือค่ะ
อา ผักอะไรเราใช่เขาถือฉะนั้นผักอะไรเราใส่ได้ก็ปรับได้แต่รสชาติเรา
ค่ะ
ตายตัว
ค่ะ
อมตะอร่อยนะฮะนี่ทุกคน
บางทีก็ใส่มันสำปะหลังใช้มันสำปะหลัง
สำปะหลังด้วย
คนก็ได้
เอออร่อยหอมอร่อยเลยล่ะอย่างเงี้ยหอมหอมหอมอยากให้ทุกคนมาสัมผัสสดๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นทำเครื่องไก่ทอดสดๆเลยนะฮะแบบใต้เลยค่ะทุกคน นี่อีกช่องหนึ่งขายสองช่อง
อันนี้เมื่อก่อนแม่ก็ไปทอดตามถนนคนเดินก็เนี่ยเนาะ
ขายเป็นร้อยๆกิโลนะเออ
ค่ะขายเป็นร้อยโลเลย
ขายดี
มีลูกน้องสองสามคนคอยช่วยกัน
โอ้โฮรวยเละเลยจ้ะอืม
ค่ะคุณลุงเป็นคนทอด
ครับ อืมหอม
เดี๋ยวนี้คุณลุงก็ไม่ค่อยสบายน้องเพิ่งไปทำบายพาสหัวใจมา
คุณพ่อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วใครพาไปอะลูก
ค่ะก็อันนี้ไปกับหลานไปส่งหลาน
ๆอ๋อ อืมหอมทุกคน ไก่ทอดสมุนไพรของแม่เอียดป้าเอียดอาหารปักษ์ใต้เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยแหล่งธรรมะ หอยใหญ่ไข่แดงอุ๊ยชอบคำขวัญประจำจังหวัดนี้จัง ใช่ไหม เออ
ค่ะ
เกาะก็เยอะสวยๆทั้งนั้นเลยหมู่เกาะอ่างทอง หินตาหินยายนะอืม
ค่ะหินตาหินยายน้ำตกมีน้ำตกหน้าเมืองน้ำตกหินลาด
อา น้ำตกหน้าเมืองหินลาดอา อะฮะอืมเงาะนาสารอย่างเงี้ยเงาะนาสารเขาจะอร่อยร่อนนะไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะน้องลูกใหญ่ด้วยนะคะ
ลูกใหญ่เออแล้วกินแล้วหอมชื่นใจนะเออที่อื่นกินนี่บางทีเดี๋ยวนี้ไม่อร่อยแปลกอะ
ค่ะลูกใหญ่ ค่ะ ไม่เหมือนเนาะ
อืมไม่เหมือนนะ โอ้โฮ น่าทานมากเลยดูสิอื
ไม่เอาไปทานสักชิ้นสองชิ้นเหรอคะ
ม น่าทานมาก หอย ทุกคน นี่ฮะเรากำลังจะกลับโรงแรมปางวิมานนะฮะจากข้าวแกงแม่เอียดนะฮะปักใต้แกงใต้เมืองร้อยเกาะทุกคนไป เข้าที่พักไปลบ memory เพราะว่าความจำเต็มค่ะทุกคนจ๋าจะได้โพสต์ให้ชาวโลกรู้ว่าเมืองไทยมีดีมาย่านเชียงใหม่ลำพูนถนนสายนี้นะฮะนอกจากจะมีต้นยางนาสวยๆสมัยร.5แบบนี้นะไปถึงลำพูนเลยนะก็จะมีโรงแรมเลิศหรูปางวิมานเพลสแล้วก็เดินมานิดเดียวก็จะเจอร้านอร่อยนะฮะ เมืองร้อยเกาะแกงใต้ป้าเอียดจ้ะทุกคน